เอารองเท้ามาลองไซส์นะ ลองไซส์ดูนะฮะ อันนี้คือ Nova Blast ไซส์เก้าครึ่ง เก้าครึ่งนะ ก็ใส่ค่อนข้างหลวมเลยนะ ใส่หลวมพอดีสบาย เหลือเยอะ เหลือข้างหน้าเยอะ เก้าครึ่ง Nova Blast เป็นไซส์ที่เหมือนจะใหญ่กว่าปกติ อาจจะต้องลดไซส์สำหรับคนที่เคยใช้ Nova Blast น่าจะ get เนาะ ส่วนคู่นี้เดี๋ยวเรามาลอง แต่ว่าเอาอันนี้ก่อน อันนี้คือ อันนี้คืออะไร Sky อันนี้คือ Edge ส่วนอันนี้คือ Sky Plus เดี๋ยวเรามาลองไซส์กันดูนะอันนี้เบอร์สิบ เบอร์สิบของ Sky ใส่ พอดีเลย หลวมด้วยเนี่ย Edge เบอร์เก้าครึ่ง พอดีเด้มีเหลือข้างหน้านิดหน่อยหนึ่ง ส่วน Sky Plus เก้าครึ่ง ด้านข้าง ด้านข้างคับกว่าอันนี้ เอทเก้าครึ่ง ด้านข้างคับกว่า เอทเก้าครึ่ง แต่ด้านหน้าเหลือเยอะกว่า นี่ยังไงวะ งงเลย สรุป เอทใครใส่เอทเบอร์อะไร ใส่ Sky Plus เบอร์นั้นแหละ งงไหม อันนี้ห้องโดยสารเหมือนจะกว้างกว่าเลย แต่ด้านหน้าเหลือน้อย น้อยกว่า อันนี้ด้านข้างพอดีเป๊ะ แต่ด้านหน้าเหลือเยอะกว่า สรุป ต้องไปลอง ไปลองใส่ที่ร้านดีที่สุด น่าจะมาแล้วมั้ง วันนี้น่าจะขายวันแรกใช่ไหม เนี่ยฮะ อ่ะ อันนี้เบอร์เก้าครึ่ง เบอร์สิบ เก้าครึ่ง เก้าครึ่ง ไม่รู้จะทำให้งงกว่าเดิมหรือเปล่า